สติสติสติยินดีต้อนรับสู่ทุกคนนะสู่เกม Minecraft วันนี้ผมจะมารีวิว add-on ที่มีชื่อว่า Star Wars นะครับผม สำหรับ add-on นี้ก็ จะมีพวกมอนเกิดตามธรรมชาติด้วยนะครับ นี่ครับผม ไม่รู้ว่าจะมีบอสไหมหรือไหมหรือเปล่านะครับสำหรับของก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับผม ก็จะมีประมาณนี้ค่อนข้างจะถือว่าเยอะนะนะสำหรับ Star Wars เริ่มจากส่วนบนหมดจะส่วนบนสุดจะเป็นพวก lightsaber นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยพวกชุดเกราะ แต่นี่คือพลัง Force ด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ เรามาเริ่มจาก lightsaber เลยนะครับ ตอนเราหยิบมาเนี่ย มันก็จะแบบสวิงออกมาแบบนี้เลย ว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ โอเค มันก็จะสวิงออกมานะฮะ ถ้าเป็นดาบที่ไม่แตกที่แตกต่างกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมมองหนึ่งดีกว่าครับ นี่ครับ lightsaber จะ ออกมาแบบเท่มากเลยนะ เนี่ย ดูดิ เออ คือถือปุ๊บก็ยืดออกมาแวว แววนะครับผม รู้สึกเสียงตอนฟันก็จะมีเอฟเฟกต์ เป็นดาบคู่ได้ด้วยนะ นี่ครับผม คือถ้าเอาดาบชนิดที่เป็นชนิดตรงเอาไว้ที่ช่อง ไม่รู้นะ แต่ว่าเอาไว้ที่ช่องโล่มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือถือดาบสองคู่มันก็จะออกมาบางอันคือให้ไม่ได้ บางอันใส่ไม่ได้นะ เนี่ยถ้าเป็นแบบพวก พวกจับสองด้านคือใส่ไม่ได้นะครับผม ก็เออรู้สึกว่าต้องใส่เป็น เฉพาะของมันนะ เฉพาะตัวมันนี่คือใส่แล้วนะ แต่ว่าอีกดาบหนึ่งไม่ใช่ของมันนะ ต้องเป็นดาบของมันเท่านั้น นี่เท่มากเลยครับผม ส่วนชุดเกราะก็จะมีเป็นแบบอย่างนี้นะครับ เป็นแบบนี่ มันจะมีไอเทมพิเศษมานะ มันเป็นไอเทมถอดหัวถอดเกราะออกอะ่ะ คือมัน มันเท่นะ ดูดิ ครับผม เออ อืมลองชุดนี้ เอ้ชุดนี้ก็เป็นเหมือนกันนะ เอ้ยแบบปักละแบบละโอเค ชุดนี้ก็สามารถถอดได้เหมือนกันนะ ดูดิ เออ เดี๋ยวเราผมอยากลองชุดหนึ่งอ่ะ อยากลองชุดหนึ่งมากเลยครับมันเป็นชุดที่ เป็น Darth Vader นะครับ เราไปดูกันว่าเป็นแบบไหน อืม ของเวเดอร์นี้น่าจะ อืมมันถอดหัวไม่ได้นะครับ โอเค เอ่อ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ เครื่องบินแล้วก็ไข่ spawn นะครับ ของที่เหลือรู้สึกจะเป็นของ craft ด้วยนะครับ สามารถเล่นเอาชีวิตรอดได้ด้วยนะกับ add-on นี้ นี่ครับปืน เดี๋ยวเรามารีวิวพวก พวกเครื่องบินกันยานอวกาศกันดีกว่านะครับ นี่เลยก็ประมาณนี้ อันแรกจะเป็นไข่ ยานนะครับ ขี่ได้ด้วย อันที่สองจะเป็น เอ่อ master หรือเปล่า อันที่สาม ก็เป็นศัตรูกันนะครับ นี่จะเป็นเหล่าวายร้าย โอ้ นี่คือบอสของเรา Darth Vader นะ โอ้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 ใช้พลัง Force โอ้โหดร้ายมากนะฮะ น่าจะเป็นบอสนั่นแหละ น่าจะเกิดตามธรรมชาติด้วยไหมนะ โอเค ต่อไป อะไรเอ่ย โอ้วิญญาณเหมือนกันโอ้ต่อไปอีกสองอันปึ๊บ อ่า เป็นในพวกที่เกิดตามธรรมชาติกันนะครับ แล้วมาขี่ยานดูนะครับเป็นยังไง โอ้โหผู้ชมครับดูสิ มันสุดยอดมากเลยครับ โอ้มันดู smooth ดีนะ เออ เท่ดี เท่ดี โอ้โอเคแล้วเรามาขี่อันหนึ่งดีกว่าครับ นี่เรามาขี่อันนี้ โอ้ ไปแล้ว <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ เท่เท่เท่โอเคครับ โอเคสำหรับ Add-on Star Wars ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ